อันนี้โลหรือครึ่งโล เข้ามาเลย ขอถ่ายคลิปด้วย ปลากดนี่ตายยัง
ใหญ่มากนะเนี่ย
ตายยัง
ฮะ
ตายยัง
ยังยังไม่ตาย
อ๋อ พี่กันมาปลากดลูกพี่กัน เดี๋ยวนะรอ นี่ขึ้นมาในบ้านเลยขึ้นเลยนี่ครับ นี่คือนางล่าฮะ เขาครอบครัวก็หาปลาขายอยู่ที่ริมน้ำโขง แล้วนี่ปลากดนี่ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยนางล่า
เจ้าตัวใหญ่มาก
สองตัว กี่ตัว
ตัวเดียวตัวไป
โหนาลีตัวเดียวเกือบโลนาลี
เดินไป
โอ้โห ตัวละเกือบกิโลนาลี เดี๋ยวไปดูในครัวต่อครับว่าใหญ่ขนาดไหนครับ เดี๋ยวผมออกให้ดู อ่ะ เท่าไหร่ครับ
สอง
สองร้อยมาอีกร้อยลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับปลาน้ำโขง เดี๋ยวไปดูกันในครัวครับ
สองร้อยแล้ว
อืม
ตายยังเนี่ย
ไม่รู้นะ
ตัวก้างมาสุดๆเลยโน่
โอ้โห ตัวใหญ่ไหม เอาวางวางกับวางกับพื้นเลยนะ
ป๊อด
เอาขอคว่ำหน้าหน่อย คว่ำหน้าหน่อย
โอ้ยมันปักมือมากเลย
ป๊อดตัวใหญ่มาก
โอ้โหสุดยอดเลย วันนี้ถ่ายถ่ายคลิปให้ขนาดสุดยอดตัวใหญ่จริงดูหน่อไม้ที่ซื้อมาที่แรกมันจะเป็นไง
ตัวใหญ่ที่สุด
เป็นกระป๋องเมื่อกี้ไหม
ขวดจ้ะ
นี้หน่อไม้งี้ขวดเท่าไหร่จ๊ะ
ขวดสิบบาทจ้ะ
ขวดละสิบบาทนะ วันนี้จะทำอะไรนะ แกงนะ
แกงหน่อส้มใส่ปลากด
แกงหน่อส้มใส่ปลากด ก็คือแกงปลากดหน่อไม้ดองนั่นเองฮะ ซื้อปลาสะกดเข้ามาเนี่ยสองร้อยบาทนะ ตัวใหญ่ๆกับตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เอามาเอาปลาหน่อส้มนะครับ ที่ได้มาต้มเลยครับ หลังจากนั้นก็พอเดือดจะดูว่านาลีจะทำยังไงต่อไปนะครับ ช่วงที่เราต้มนะครับ เราก็ต้องชิม พอเดือดปุ๊บเราก็ชิมดูว่าความความเปรี้ยวของหน่อส้มมันพอดีหรือเปล่านะฮะ
ถ้ามันถ้ามันเปรี้ยวไล่ก็เย็นออกนำหนึ่ง
แล้วก็ใส่เตรียมโคกครับ ใส่หอมแดงลงไปกับพริกสองอย่างเนาะ
จ้ะเกลือยังไม่ต้องใส่เกลือฝั่งเบิ่งอันอันนี้มันก่อน
ให้ฟังดูครับ ห้ามดม
อ๋อ
ฟังดู
ถ้ามันถ้ามันเปรี้ยวแล้วก็ไอ้นี้มากแล้วก็
ไม่ต้องใส่เพิ่ม
เออจีดีกว่าก็ก็จะ
ก็สรุปว่ามีพริกจี
จี
หัวหอมจี แล้วก็ตำตะไคร้ด้วยนะจี แล้วก็ตำลงไป
ใครก็จี
ก็มีพริกหอมตะไคร้สามอย่างนั่นแหละสรุปนะครับ เอามาจี
จีจีก็ได้ไม่จีก็ได้แต่วันนี้อยากจี
นาลีใช้วิธีจีกับแบบในคั่วอย่างเงี้ยคั่วในกระทะครับ
นี่นะไม่ต้องปรุงมาก
อ่าพริกแล้วก็หอมที่คั่วเสร็จก็เอามา
ชิมก่อนมันเค็ม
อร่อยไหมเปรี้ยวไหม
เยอะเลย
ใช้ได้เนาะ
ค่อยใส่คนอร์ไปแล้วก้อนหนึ่ง
ใส่เกลือตำเหรอ
จ้ะใส่ไปนิดนึง น้ำน้อยไก่ข้าเนี่ย น้ำแกง
ปลาใส่ที่หลังเหรอ
จับปรุงแซ่บๆแล้วค่อยใส่ปลา แรกมาเลยประวอนด้วยเนี่ย
ใส่ปลาแดกลงไปครับของป้าวอนซึ่ง
ปลาแดกทำใหม่
ทำใหม่ๆหอมไหม
หอมแล้ว
ยกไปใกล้ๆหก
มันก็โดนความร้อนมันก็แปรสภาพ
อ๋อจ้ะ ใส่อะไรต่อจ้ะ
แล้วก็ถ้าซิมพอดีแล้วเอาปลาใส่
อืม ดีไหม อืมนัว อ่ะ
จางหน่อยหนึ่ง
โอเคใส่ปลา
ไม่เป็นไรเอาปลาใส่เลย
ถ้าเด็กๆกินได้เดี๋ยวดูปลานี่หน้าตาเป็นไงทีนี้
ได้
โอ้โหนี่ครับ เรียบร้อยครับทีนี้ก็ให้สุกเลยประมาณสักยี่สิบนาทีเนาะ
จ้ะ
ปลากดที่สุกยากนะ
สุกยางมื้อนั้นแกงยังบ่สุกเลยเนาะ
โอเคนั้นเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนครับแล้วก็สุกแล้วก็มากินพร้อมกันครับเก็บภูมิเอ้ย เล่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  เก็บภูมิ Good morning ขับรถมาหาพ่อหน่อย
โอ้ยอยู่ติดอันนี้
เล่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  Good morning สวัสดีไหมครับ นอกจากนี้นี่นาลียังทำหมูแดดเดียวไว้ด้วยนะครับหมัก แล้วก็ไปตาก บุญโฮม
เลือดน้อยเดียว
เหลือนิดเดียว แล้วก็จะมีดอกไม้ฝรั่งของป้าวอนนะครับที่ได้มาเมื่อวานนี้ก็จะมาผัดด้วยนะมื้อนี้คงจะไม่ได้ถ่ายอะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวรอเจอกันตอน กินข้าวแล้วครับเดี๋ยวดูเด็กๆเล่นอะไรกันอยู่นี่ใส่ใบอะไรลงไปจ้ะ
ใบอีตู่จ้ะใบแมงลักจ้ะ
อีตู่หรือใบแมงลักก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ ก็เดี๋ยวตักแล้วก็ไปกินข้างล่างข้างหน้าบ้านครับวันนี้มีพ่อเฒ่ามากินด้วย เขาจะกินหรือเปล่าไม่รู้นะพ่อเฒ่า โอเคเจอกัน
ใส่แล้วก็ใส่แบบเนี้ยใส่นิดๆแล้วก็คลุก
นี้พี่โรจน์มากินข้าวด้วยกันครับ เย้พ่อเฒ่ากินข้าวพ่อเฒ่า มาด้วยกันครับ ก็
วันนี้ลืม
วันนี้ครับมีแผนที่จะไปตกกุ้งฮะพี่โรจน์สนใจไหม
ที่ไหนอ่ะ
ไปตกกุ้งปันร้านร้านปันพร ปันอะไรนะ
ร้านป้าจานุ
ปันอะไรไม่รู้อยู่แม่สาย
โอ้ไกลเกิน
โอ้น่ากินมากเลยครับอ่าเชิญเชิญเชิญ
กินเหล้าเมาแล้วลืมมาเข้ากินเข้าเขา วันกินเหล้า ตายอย่าง
พี่ มะนาวก็อยู่นี่เอา
จะเมาแฟนผม หรือทำเลย ปล่อยเข้าแหละ
นาวไป นาวไปเอาไม้ไฟกับนาลีมาเก้า อันนี้ไม่ป้อนเก้า เก็บมานั่งนี่
อ่ะ ใครตักปลาหน่อยดิถูกป่ะนาลีปลา
ซุกไปบังเฮิงจะไปเห็นบังเฮิง
เปื่อยหมดแล้ว
เออ
เอาเอา
ไข่ปลาอยู่ไหนเมื่อกี้ข้างล่าง
ไข่ปลาเออค่อยได้ตักมาบ่
เออ
เราน้ำลายไหลเลย
เออเดี๋ยวไปตักมาละหม้อก็ได้
ตัวกิโลเลย
โอเคไม่เป็นไรครับตัวละเกือบโลพี่โรด
โต โตเกือบโล
เฮ้ยไม่ลาบอ่ะ
โตน้อยหนึ่ง
ก็ผมชอบกินอย่างนี้อร่อยดีลาไปเวลาทำไม่เป็นอีกนะ
เจ๊มากินข้าวไข่กระนาวแล้ว นาวเอาข้าวอย่าง
หาซื้อกันกินเลย
เงย
ตอนนี้มันถูกไม่มีใครกิน
ปลาอะไรปลาปลาเพี้ย
กินย่างเขา
ต้องลาบเลิกกิน มาเท่ากินข้าวจ้า เฮ้ยชอบกินไข่อ่ะเดี๋ยวเราจะตักไข่ไปทอด ผมชอบกินนะเนี่ย มาจิ้มกับหมูเนี่ยนะ
มันเดียวอย่างไม่เดียว
แล้วก็บอกแกงส้มเลย
แล้วก็มักแกง
ทำในมือเหมือนกัน อืมเจียวไข่แบบนี้
เนี่ยพี่ต้องลวกก่อนลวกไม่ต้องใส่
เหรอ
ลวกความร้อนเลย ลวกเสร็จแล้วออกเลยไม่ต้องใส่เลย
เปรี้ยวๆพี่หรอ
เออ
เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวมาก แค่พอใช้ ไปปะตกกุ้ง
กุ้งใหญ่เหรอ
ฮะ
กุ้งตัวใหญ่เหรอ
น่าจะใหญ่อยู่มั้ง
ก้างเอาก้างเอา
กินข้าวมามา
กล้วยไม่ใช่
คุณกินข้าวมา
เอ๊ะรู้สึกว่า
นะ
ไปจิตนี่กินข้าวเลยไปกินเหล้าแล้วนอกมัน
เออจะระวังนะ
เออระวังช่วงนี้รู้สึกว่ามันได้กันนอกได้กันนอกตลอด
อันตรายเลย ต้องรีบไข่ ผมว่าระวังสุขภาพนะไม่ใช่เรา จะลำบาก
เลยกันนอก
ต้องไป ดูแลหน่อย อย่าให้หนุ่มๆลูกหลาน อะไรมาแล้วลูกหลานลูกหลาน
อืม
เปรี้ยวค่ะ
นี่มันเหรอ
เจียวดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องเอาไปลวกกัน ลวกน้ำร้อนมาใส่ใส่น้ำเย็นนิดนึงแล้ว ผัดที่เหลือ
ผัก ผักผักตุ๊ก
นี่ผัดอย่างนี้ ผัดทำไม
สุดยอดครับโอเคคงขอจบคลิปแนะนำนะครับเป็นแกงส้ม แกงหน่อไม้ปลากดไว้เพียงเท่านี้นะครับ เที่ยวสะใจกับมิสเตอร์เซครับ
อืมลวกแกงลวก